สวัสดีครับผมเกษดาบุภาวนิชครับผู้การฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าบึงกาฬจำกัดนะครับและก็น้อง
สวัสดีค่ะ น้องออนนะคะ วรการมัคคลาพรค่ะ ฝ่ายการตลาดของโตโยต้าบึงกาฬนะคะ
ครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันในส่วนของ veloz นะครับ
ใช่ค่ะ All New veloz ค่ะ เป็นรถโฉมใหม่ที่โตโยต้าเพิ่งเปิดตัวออกมาในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นี้
ครับ
นะคะ
ครับเปิดตัวพร้อมกันทั่วประเทศนะครับที่โชว์รูมโตโยต้าทุกแห่งนะครับวันนี้เราโตโยต้าบึงกาฬก็เปิดตัวพร้อมกันกับทุก dealer ทุกโชว์รูมทั่วประเทศเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำในส่วนของมิติภายนอกนะครับรถที่ออกแบบเป็นยังไงนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในส่วนของ safety ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยสำหรับทุกท่านนะครับที่ ใช้รถหรือกำลังจะเลือกดูว่ารถอเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดและก็ ไม่ กินน้ำมันก็คืออัตราการสิ้นเปลืองกินน้ำมันน้อยนะครับ ในช่วงวิกฤตน้ำมันแพงอย่างนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับทุกท่านนะครับในส่วนของรถขนาดครอบครัวรถขนาดกลางนะครับ
ค่ะ
ก็บรรทุกได้เจ็ดที่นั่งนะครับรถครอบครัวนะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทุกท่านอีกทีหนึ่งครับมาดูในส่วนของ มิติภายนอกนะครับความยาวนะครับความยาวของตัวรถทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนในส่วนของ ระบบกันสะเทือนนะครับระบบกันสะเทือนนะครับช่วงล่างนะครับเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับด้านหลัง torsion beam นะครับและ coil spring พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็ ส่วนระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับทั้งสี่ล้อเลยทีเดียวนะครับ มาดูอุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่มีนะครับก็คือชุดไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับนี่ก็คือตัวไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ ช่วงที่เสียงหายไปกับ ตัวรถพับเบาะเนาะ เจ็ดที่นั่ง ในรุ่นพรีเมียมนะคะ จะพับเบาะปรับได้มากถึง เจ็ด แบบนะคะ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบ Big Room นะคะ พับเบาะแถว สอง และ สาม แบบที่สองจะเป็นแบบ Small Room พับแถว สาม ส่วนแบบที่สามนะคะ Relax Mode จะพับแถวที่หนึ่ง เอนราบลงไปนะคะ แล้วจะมีพื้นที่สำหรับสวีทก็ได้ สองท่านแบบ นอนราบไปเลย และแบบที่สี่นะคะ Day Bed พับแถวสอง เอนราบ ส่วนแบบที่ห้านะคะ Long Stop ก็คือ พับแถวสามและเบาะแถวกลางแถวสองนะคะ ส่วนแบบที่ หก จะเป็น freeform ค่ะ พับแถว สาม และแถว สอง ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ค่ะ จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของระยะยาวก็คือเป็นบันไดหรือจะเป็นการปลูกต้นไม้กระถางอะไรที่เป็นต้นไม้ชิ้นยาวๆอะค่ะ แบบที่ หก จะเหมาะมากสำหรับลูกค้ากลุ่มรักต้นไม้
แทบได้ ใช่แทบได้ว่าอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับในส่วน
ค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายแบบที่ เจ็ด นะคะ แบบ cabinet สำหรับครอบครัวที่ ชอบท่องเที่ยว ก็คือพับแถว สาม ด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ พื้นที่จะกว้างขึ้นมาก แล้วก็มีสลับรองรับลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเล็กได้หลายคนเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ความปลอดภัยของ Toyota ตัวนี้นะครับ Toyota Veloz ใหม่ รุ่นนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ Toyota Safety Sense นะครับ ก็คือมีระบบเตรียมเตรียมความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ ในสำหรับรุ่น พรีเมียมนะครับ แล้วก็ จะเป็นระบบแบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ก็คือไฟหน้านะครับ จะปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เวลา สมมุติว่าเราบรรทุกนะครับสัมภาระ ด้านท้ายหน้าจะเชิดนะครับ ไฟหน้านะครับจะปรับลงเองโดยให้สอดคล้อืงกับ
อ ม
ความ ระดับสายตาของเรานะครับ ที่มองเห็นในระยะ กระชั้นชิดหรือระยะไกลนะครับ ก็ในระบบของตัวพรีเมียมคันนี้นะครับ ที่จอดอยู่ด้านหลังครับ ไฟหน้าจะปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ตามน้ำหนักบรรทุกนะครับ ที่เราบรรทุกด้านหลังหน้าเชิด ไฟหน้าก็จะปรับคล้ายๆแบบคือมันจะเอียง
อ๋อ
เป็นเลนแบบ แบบ ขึ้นลงได้นะฮะ
ค่ะ
ก็มาดูในส่วนของ เตือนนะครับ ระบบการเตือนนะครับ เมื่อออกนอกเลนนะครับ พร้อมกับพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัตินะครับ ระบบการการเตือนการ ขับออกนอกเลนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ขับระยะทางไกลๆนะครับ แล้วก็มีการ อาจจะเพลียนะครับ หรือว่าเหนื่อยล้านะครับ เวลาขับบนเส้นทางระยะไกลๆนี่เราอาจจะเผลอ บาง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 ท่านอาจจะเผลอไปเผลอหลับนิดนึงเขาจะเตือนนะครับ แล้วก็ดึงกลับ
ใช่ค่ะ
กลับมาอยู่ในเลนปกติของเราที่
แล้วก็อ่าใช่ค่ะ จะมีอีกระบบหนึ่งนะคะ ก็คือระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะคะ แบบถ้าเราใกล้รถข้างหน้ามากเกินไปรถของอ่าตัว Veloz เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนก่อน ว่าจะชนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีสัญญาณเตือนออกมาจากตัวรถนะคะ
โอเค แล้วก็ในส่วนของ การป้องกันนะครับ การเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีนะครับ ก็คือสมมติว่าเรา เหยียบคันเร่งผิดวิธีก็จะมีระบบป้องกันนะครับ ในรุ่นของพรีเมียมนะครับ ในส่วนของรุ่นพรีเมียมนะครับ แล้วก็จะมีกล้องมองรอบทิศทางครับ คือกล้องมองรอบคันนะครับ คล้ายๆกับมีสัญญาณ จี พี เอส อะไรต่างๆ ที่มีกล้องมอง
อ่าใช่ค่ะพี่เกต
ตัวรถนะครับเราจะเห็นมิติของรถนะครับ ทั้งหมดนะครับก็คือจะมีกล้องมองหลังด้วยขณะถอยนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยอีก มิติหนึ่งนะครับมาดูในส่วนของอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับรถสองรุ่นนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ คือระบบช่วยเตือนมุมอับใช่ไหมอ่ะน้องออย
ค่ะ
แนะนำ
ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถนะคะ แล้วก็อาจจะมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง เวลารถมาจะแซงด้านข้างมันจะช่วยเตือนในกระจกอะค่ะ แล้วก็มีสัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน อ่าแล้วก็มีระบบช่วยออกตัวทางบนทางลาดชันอ่าค่ะ
ถุงลมนิรภัย
ส่วนตัว Passive Safety นะคะในรถของ Veloz ตัวใหม่นี้นะคะ จะมีถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส นะคะ หก ตำแหน่ง คู่หน้าด้านข้าง ม่านด้านข้างค่ะ คือรอบคันเลยทีเดียวนะคะ
ครับโอเคนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเบนซินสี่สูบ ดอทสิบหกวาล์วนะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนั่นเองนะครับระบบ Dual พี วี ที ไอ นะครับพร้อมระบบใจ เชื้อเพลิงนะครับด้วยหัวฉีด อี เอฟ ไอ นั่นเองนะครับและระบบส่งกำลังนะครับแบบ ซี วี ที นะครับ กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหก
อืม
แรงม้านั่นเองนะครับที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีการรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่
ค่ะ
ขนาด อี ยี่สิบ ได้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนะครับนี่คือในส่วนของขนาดเครื่องยนต์ของ โตโยต้า Veloz ใหม่นะครับ ในส่วนของ ดาวนะครับเงื่อนไขนะครับราคารถนะครับ มีอยู่สองราคาด้วยกันนะครับก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทในรุ่น Smart นะครับส่วน Veloz Premium นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับช่วงเปิดตัวนะครับเราเดาขั้นต่ำอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ดอกเบี้ย ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนานสูงสุด
ใช่ค่ะพี่เกดค่ะ
หกสิบ เดือนนี้ก็คือเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมแพ็กเกจขยายระยะรับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับฟรีค่าแรงนะครับแล้วก็เช็คระยะฟรี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับรวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับหรือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเมื่อท่านดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนหรือ สี่ ปีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแพ็กเกจขยายการรับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ และฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ รวมทั้ง ทั้งหมดนะครับ ก็มูลค่ามากกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับใครสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่โตโยต้าบึงกาฬนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปด เก้า เก้า ห้า เก้า นะครับ เป็นโตโยต้าบึงกาฬสาขาอำเภอเซกานะครับ เยื้องกับวัดดงไร่นะครับ ที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าวัดดงไร่นะครับ หรือวัดเซกาเกติยารามนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะออกจากเซกามาก็ประมาณ สอง กิโลนะครับ มาเส้น อ่า เส้นบึงกาฬหนองหิ่งนะครับ เขาเรียกนะครับ เอ้ย เซกาหนองหิ่งครับ ขออภัยครับ
ค่ะ
เซกาหนองหิ่งนะครับ ก็ อ่า ถ้าท่านเดินทางจากหนองหิ่งนะครับ เข้าไปในตัวอำเภอเซกานะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ก่อนที่จะถึงตัวอำเภอเซกา สอง กิโลเมตรนะครับ ซ้ายมือนะครับ เป็นโตโยต้าบึงกาฬสาขาอำเภอเซกาของเรานั่นเองนะครับ ติดต่อได้นะครับ สองที่นะครับ ที่บึงกาฬก็ตรงสี่แยกไฟแดงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ก่อนถึงตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนึงนะครับว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ อ่า โตโยต้า veloz ใหม่นะครับ โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ก็คือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบทะเบียนนะครับ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะครับ สาม เอ็ม นะครับ หน้าเต็มนะครับ แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนะครับ พร้อมส่วนลดพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราขออุบไว้ในรายการนี้ก่อนนะครับ ส่วนลดพิเศษให้ท่านมาติดต่อที่โชว์รูมของเรา เราจะให้ส่วนลดพิเศษในช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
พิเศษสุดๆนะนะครับ ก็แทบได้ว่าเหนือความคาดหวังนะครับ ถ้ามาที่โตโยต้าบึงกาฬเรานะครับ มาส่วนของทางเลือกนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ดาวเมื่อท่านดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผ่อน หกสิบ งวดหรือ ห้า ปีนั่นเองนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ยกเว้น ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีพรบนะครับ
ฟรีพรบฟรีเช็คระยะ
ในส่วนของเราเลือกนะครับ ถ้าเราเลือกดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ในช่วงนี้ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน หกสิบ เดือนนะครับ แล้วก็หรือนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะครับ อย่าลืมนะครับ สอง เงื่อนไขง่ายๆนะครับ ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดาว ยี่สิบห้า ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยกเว้นประกันภัยชั้นหนึ่งเราไม่แถมนะครับ
ค่ะ
ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ โตโยต้า veloz ใหม่นะครับ และคำถามของเราเราที่
หลังคลิปนี้ติดตามด้วยนะคะ
ที่จะถามไปนะครับจาก คลิปนี้นะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกันใหม่ช่วงใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ